ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองเจาะดูทุเรียนลูกนี้ เอาตรงภูใหญ่นี่แหละว่ามันจะเป็นยังไง น้องเขาบอกว่าทุเรียนเริ่มสุกแล้วนะพี่ มันไม่มีกลิ่นหอมนะ แต่ว่ามันส่งกลิ่น เอ้ย <laughs> มันไม่มีกลิ่นแต่ว่ามันสุกแล้วนะเขาว่าอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาผ่าสามเหลี่ยมกันทุกคน โอ้ย มันนั่งไม่ได้อะขออนุญาตยืน stand up ทุกคนได้ไหม น่าจะไม่ได้หรอกค่อยว่า นี่คือแงะบ่ได้หรอ มันแงะไม่ได้อะทุกคน ทุกคนมันแงะไม่ได้อ่ะ เหมือนมันจะเสียเลยลูกเนี่ย เอ้ยทุกคนได้แล้วอ่ะเหลืองอ่อยๆเลยอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะทุกคนมันเป็นลำไยเอ้ยไม่ใช่ลำไย มันเป็นทุเรียนสดเอ้ย สดใหม่จากสวนทุกคนดูเนื้อเหลืองอ่ะ เอ้ยแต่ยังแข็งอยู่ ทุกคนยังแข็งอยู่อืมแต่ดูเนื้อเนื้อเหลืองอ่อยเลยอ่ะทุกคนดูดิเห็นไหมอืม คอยดีใจคอยนึกว่ามันได้แล้วพี่น้อง ดูดิเนื้อเหลืองอ่อยเลยอะแต่ว่ายังไม่สุกนะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อืม ลูกนี้ลูกนี้ก็น่าจะยังแต่เขาบอกว่าลูกเล็กอาจจะสุกก่อนนะทุกคน ลองดูเจาะดูสิ เดี๋ยวอันนี้ต้องเอาไม้จิ้มฟันมาเสียบไว้นะทุกคน เพราะเราก็ไม่ค่อยถนัดทุเรียน เอาเอาภูไหนดี อันนี้ลูกเล็ก เราสั่งลูกเล็กมา แต่เราว่าน่าจะยังหรอกทุกคนเพราะว่ามันยัง มันยังไม่ได้กลิ่นอ่ะ มันนั่งแล้วมันผ่าไม่ได้มันต้องใช้แรงกด ทำแรงก็โอ้โหเข้าเนื้อเลยว่ะทุกคน โอ้ยยังอ่ะ เนี่ยยังแข็งอยู่เลย แข็งทุกลูกทุกคน บอกแล้วว่ามันยังไม่ได้เดี๋ยวเอาไม้จิ้มฟันมาเสียบไว้ก่อน โอเคนะจ๊ะยังกินไม่ได้นะจ๊ะแม่ยังดิบอยู่ทุกคนเราก็เอาไม้จิ้มฟันมาเสียบไว้ เพื่อไม่ให้อากาศมันเข้า แบบนี้นะจ๊ะ เสียบไว้ทั้งสองทาง ระวังมือเจ้าของเด้อ แล้วก็เอาน้องไปใส่ไว้ในรัง เหมือนเดิมแต่สีสวยทุกคน สีสวยเลยแหละ แต่เพียงแค่เขายังไม่สุก มันต้องให้ได้กินก่อน แต่เราไม่อยากจะผ่าจะเจาะเลยอะไม่อยากให้เขามีแผลเพราะเรารู้ว่าทุเรียนมันดีอยู่แล้ว แต่มันก็ยังว่าเนาะ ถ้าทุเรียนตัดไม่แก่มันก็จะไม่ดีนะทุกคน เห็นไหมทุเรียนที่เป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ย บ้านข่อยเลยเด้พี่น้อง แต่มันเป็นร้านขายนะ เหมือนเขาไปรับทุเรียนมาไม่แบบทุเรียนไม่แก่ เขาร้องเรียนกันเด้ อืม อืมไม่อยากให้เป็นแผลเลยอะ แต่น้องบอกว่ามันมันไม่ส่งกลิ่นแต่มันสุกแล้วนะพี่เขาว่าอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากเจาะดูไง เออ อันนี้มันเป็นแผลแค่เปลือกนะทุกคน แต่เนื้อข้างในยังเหลืองอ่อยอยู่เลยนะจะแม่เดี๋ยวจะลองอีกลูกนึงไหม แต่เราคิดว่าลูกนี้มันจะสุกก่อน น่าจะวันสองวัน หรือมันอากาศมันไม่ร้อนด้วยทุกคนมันเย็นไงมันก็เลยสุกช้า ถ้าอากาศร้อนเนี่ยพรุ่งนี้ก็กินได้แล้วเนี่ย ทุกคนดูลูกนี้เราว่ายิ่งแล้ว ยังไม่สุกหรอกลูกเนี้ย เพราะว่ามันเขียวปีกว่ากว่าเขาเลยอะ หรือจะเจาะดูนะ น้องบอกว่าห้าวันแล้วพี่ตั้งแต่วันที่ตัดนะ เอาไง ลองเจาะไหม เจาะก็เจาะวะ เผื่อมันได้กินวันนี้ ทุกคน โอ้โห เสียวเล็บ มันจะหักแล้วเนี่ย มันหิ้วไม่ได้นะ อ่ะ พูนี้แล้วกัน นั่งนั่งบ่ได้บ่มีแฮงกด ทุเรียนไม่ได้ป้ายยา โอ้โห โอ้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  ทุกคน น่าจะยังนะทุกคน มันบ่มีกินนะมันไม่มีกิน อืมอันนี้ยิ่งอ่อนเลยแบบไม่ได้ยิ่งอ่อนทุกคนมันแบบขาวกว่าเขาอะเพราะว่ามันยังไม่เหลืองไม่อะไรเลย มันต้องมีกลิ่นหอมมากสิใช่ไหม คุณว่าไหม เอาอันนี้ไว้เหมือนเดิม เอาไม้จิ้มเกี่ยวเสียบไว้คือเก่า เจ็บมือว่ะโอ๊ย